สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็อยู่หน้าตัว TikTok นำสอนการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นั่นเองก็ใครที่สนใจอยากมีผู้ติดตามตัวนี้เนาะเยอะๆก็สามารถมาเพิ่มได้ง่ายก่อนหรือก็มาที่ตัวโปรไฟล์ของเรานะก็คือโปรไฟล์ของ TikTok เนาะแล้วมาก็มาคัดลอกลิงก์ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเราที่ต้องการเพิ่มเนาะแล้วก็กด เราเข้ามาได้เลยครับแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์นะเคมบิมเนาะก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดต่างๆทางโซเชียลมีเดียนะใครที่เข้ามาใหม่ย้อนเป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกที่ตรงนี้ครับคลิกเข้ามาเนาะ ตอนนี้เพื่อนก็กรอกชื่อใช้งานครับอีเมลหรือผ่านแล้วก็ยืนยันผ่านเนาะ สี่ขั้นตอนในการสมัครด้วยกันแล้วก็สองช่องนี้ก็แค่เป็นเลขโทรแล้วก็สมัครสมาชิกไปเลยเนาะในส่วนนี้มันก็เป็นสมาชิกกับตัวเว็บไซต์ก็กรอกข้อมูลในการสมัครไปได้เลยแล้วก็มากดลงใช้งานแล้วก็มากรอกข้อมูลที่เราสมัครไปเมื่อกี้ก็คือชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครไปบวกกับเมื่อกี้กับระบบตัวนี้ก็เป็นการ กดลงใช้งานไปกันนะครับ พอเรากดคัดลอกเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ที่เป็นบทหมู่แล้วก็บริการต่างๆแล้วก็จะมีตัวครับ Facebook นะครับ YouTube TikTok Instagram Twitter ต่างๆแล้วก็จะเลือกวิธีการ TikTok บริการแนะนำเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการของ TikTok ทั้งหมดก็จะมีให้เลือกการเพิ่มผู้ติดตามครับเป็นการปั๊มความถูกใจปั๊มแชร์ปั๊มคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็ไปเลือกที่การเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้แล้วก็มาเอาลิงก์ที่เราเข้าเมื่อกี้เรากดวางไปในช่องคำว่าลิงก์ครับตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณในการเพิ่มเนาะขั้นต่ำอยู่ที่ 10นะครับสูงสุดอยู่ที่ 500,000 แล้วก็ทำการเพิ่มสัก200 คนแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการปั๊มแล้วก็กดสั่งซื้อไปครับ
Make a big impact on your team's success with Grammarly.
เมื่อเรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะได้ใบเสร็จสีเขียวๆนี้แล้วก็เห็นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วก็รอยอดขึ้นประมาณ 4-5 นาทีนะทีนี้ก็ใช้เวลาในการเพิ่มไม่นานนะที่ประมาณ 4-5 นาทีมันก็ทำการเพิ่มเราโดยอัตโนมัติเนาะเรียกว่า0-1 ชั่วโมงนั่นเองครับ ก็มาดูรหัสตรงนี้ก็คือ824ครับ750แล้วก็เป็นการเพิ่มไปตาม TikTok เนาะตัวนี้ก็เป็นปริมาณครับก็คือ100ครับแล้วก็เป็นค่าบริการอยู่ที่31 บาทนะราคาเรียกว่าถูกครับ ตอนนี้ก็รอผู้ติดตามเราขึ้นสักครู่นะแล้วก็ระหว่างรอยอดขึ้นนำมาสอนใช้งาน ในตัวเว็บไซต์ก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไม่เป็นสมาชิกก็กดเข้าไปครับใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไม่มียอดเงินในการใช้งานตัวนี้ก็กดการเติมเงินนะซ้ายมือตัวนี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ตรงเนาะในส่วนนี้ก็จะมีตัวสแกน QR Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet อัปเปา Wallet Bucket Debit ว่าช่องทางก็ได้ก็เป็นการเติมเงินต่างประเทศเนาะ พวกเลยไม่คอยแล้วก็เติมเงินที่ต้องต่างก็สามารถเติมเงินเช่นกันนะครับ ก็ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็คลิกคำว่าการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะก็จะเป็นช่องทางการ แนะนำเพื่อนจากตัวเว็บไซต์นะก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้คือลิงก์แนะนำเพื่อนแล้วก็สามารถกด ให้เพื่อนสมัครได้เลยแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 5% เนาะการจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนั่นเองครับมันก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เพื่อนๆไปสมัครก็สามารถมากดเบิกถอนแล้วก็มาใช้งานฟรีในตัวเว็บไซต์เคบิมได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็รอระบบสักครู่ครับนะก็ใช้เวลาปั๊มนิดหนึ่งนะก็อยู่ที่ประมาณ0.1 ชั่วโมงแล้วก็4-5 นาทีก็รอระบบสักครู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ผู้ติดตามเราเด้งขึ้นมาเรียบร้อยทั้ง200คนที่ปั๊มไปเมื่อกี้ก็คือของเดิมอยู่ที่100คนเนาะเราปั๊มเพิ่มไป100คนนั่นเองแล้วก็ขึ้นเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ใครที่สนใจใช้งานเพิ่มการเพิ่มยอดตรงนี้ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็เราไม่ต้องใช้หรือเปล่านะเพียงแค่เราใช้ลิงก์ตรงนี้ในการปั๊มก็คือลิงก์โปรไฟล์ก็สามารถเพิ่มได้เลยเนาะก็ใครที่สนใจใช้งานตัวเว็บไซต์ผมจะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะก็สามารถมากด สมัครสมาชิกแล้วก็ลองใช้งานในตัวเว็บไซต์คลิปเบมกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้าผม